พี่เจี๊ยบวัยหกสิบปีนะครับ
หกสิบวันนี้ครับ
อืม วันนี้เราเจอพี่เจี๊ยบกัน ผมจะรบกวนพี่เจี๊ยบแนะนำตัวหน่อยครับพี่
สวัสดีครับ พี่เจี๊ยบนะครับ พี่เจี๊ยบหัวหมากที่ทุกคนรู้จักดีกันในวงการในในเมื่อหลายหลายสิบปีก่อน น่าจะสี่สิบปีที่แล้วด้วยซ้ำไปนะในวงการ ปีนี้พี่หกสิบเต็มแล้ว
มีจุดเริ่มต้นยังไงถึงได้มาเล่นจักรยานได้อะครับ
ก็ครั้งแรกเลยนะ เห็นเห็นทีมเฟสสันเขาเล่นโชว์ในในทีวีแหละเฟสสันก็จะมีมีตรงนั้นก็มีรายการนี่ที่โดดโดดเตะโดดตีลูกบอลไง แล้วก็มีการเล่นแรมมีอะไรโชว์ด้วย ตามงานแข่งก็มีอยู่งานแข่งบีเอ็มเอ็กซ์ในยุคนั้นแหละ เป็นเป็นทีมโชว์ทีมเดียวที่เป็นที่เป็น extreme ในยุคนั้น แล้วตอนนั้นเป็นยุคที่แข่ง racing ไง แต่พี่ก็เล่น racing ด้วย แล้วก็เล่นเริ่มเล่นฟรีสไตล์ด้วยตามตามเฟสสันเขาแหละทำ ramp
อ๋อ
ทำ ramp ที่บ้านเล่นเองเนี่ยที่ทำ ramp เล่นนะทำ ramp เหมือนเฟสสันเล่นที่บ้านกันในยุคนั้น
ครับ
ก็คือสมัยก่อนทุกๆคนนะวัยรุ่นในยุคนั้นจะต้องขี่ บี เอ็ม เอ็กซ์ กัน มันเป็นที่แพร่หลายมากในในสมัยนั้น ใครๆก็มีแต่ บี เอ็ม เอ็กซ์ แล้วน่าจะเริ่มเล่นตั้งแต่น่าจะจำความได้น่าจะสิบสองสิบสามตั้งเนินสูงขนาดเนี้ยสามฟุตเนี่ยโดดในบ้านกันเลยเลย
รถคันแรกของพี่เจี๊ยบรถอะไรครับพี่ที่เป็นฟรีสไตล์นะครับ
อ่า ที่ที่เอามาเล่น extreme นะก็เป็นการโดดเนินนั่นแหละโดดเนินน่าจะเป็นเฟรมโอ๊กเล่โอ๊กเล่ไทย
ครับ
ก็คือพี่เป็นคนเล่นใจรักในการเล่นเล่นท่าอยู่แล้ว
ครับ
เล่นท่าโชว์อยู่แล้วตอนนั้นที่ดูนะ มันมี magazine บี เอ็ม เอ็กซ์ Action แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ บี เอ็ม เอ็กซ์ Plus มีสองเล่ม เขาจะเอามาขายที่เซ็นทรัลพี่จะไปดูสื่อเล่มละร้อยเจ็ดสิบอ่ะพี่ดูดิ
โอ้ยแพงมากครับพี่
โอ้ แล้วพี่เด็กไปรุ่นจะจะซื้อตัวถังตัวละห้าร้อยยังต้องโหเก็บเงินอะไรต่ออะไรเลย
อืม
มันก็มันก็มันก็ยากในการในการจะหาจักรยานดีๆสักคันหนึ่งยากอยู่งานนั้นช่วงนั้นเกือบสิบปีนะ เป็นการเล่นท่าจากการดูรูปนะ มีบางคอลัมน์ที่เรียกเป็น step step ในการหา how to how to ในการสอนท่าเป็นภาพ step เป็นภาพเคลื่อนไหว
อ๋อมี step
อ่าเป็นภาพบ้าง แต่มันแค่บางท่ามันจะไม่มีทุกท่าหรอกมันแค่บางท่า
ท่าแรกท่าอะไรครับที่พี่หัด
อ่าท่าแรกที่เป็นชื่อภาษาอังกฤษนะ endo endo เป็นการเล่นท่าโดยที่ endo กับขอบฟุตบาทไม่มีเบรกไม่ต้องใช้เบรกหน้า คือ action กันคล้ายๆกับไม้ก่อนก็เป็นไมอามี่ต้องเป็น endo ก่อน
อืม
พอตอนหลังยุคหลังมาเป็น Miami Hopper เนี่ยพี่เลยเล่นเป็นของง่ายกัน เพราะว่ามันมันผ่านการเล่น endo มาเยอะมากแล้วพี่ดูพี่เล่น endo no hand
ครับ
แล้วก็เอาขาขึ้นไปเหยียบแฮนด์ตรงๆไว้
อืม
แล้วก็สามารถปล่อย no hand ได้โดยการเอาขาเหยียบบาร์ไว้ อีกข้างนึงอยู่ที่บันไดอย่างเงี้ย
ครับ
นี่คือ endo no hand ใน extreme ในท่านั้น endo endo แบบ X up ด้วย endo แบบ X นิดนึงก็ balance ไว้ให้มันอยู่นะ endo เล่นท่าได้หมด เยอะแยะมากมาย ไอดอลจริงๆอะนะ คือทีม บี เอ็ม เอ็กซ์ Action ไมค์บัคอาร์เอลออสบอน
ทีมบีแอคชั่น อ๋อ
แล้วก็ ริกอลิสัน แพทโรมาโน
ครับ
เนี่ยคือสี่คนเนี่ยจะเป็นหนึ่งสี่สี่สี่ก็เรียกว่าเป็นสี่ตัวตัวแรงมากในสายฟรีสไตล์คือเขาจะพัตเวนโชว์ไปตามงานแข่ง racing ของ บี เอ็ม เอ็กซ์
ครับ
ทุกคนเล่นท่าเดียวกันใครใครเล่นท่าไหนก่อนได้จะขนานนามว่าคนนี้คือ master ละ
อ๋อก็จะแนะนำคนต่อไปว่าต้อง
ใช่
ปรับแบบนี้อย่างนี้
คนนี้คนนี้เล่นท่านี้เก่งมากเล่นกันคนแรกก็เลยเป็น master ท่านี้ master ท่านี้
อืม
แล้วเวลาเล่นท่าเดียวกันได้อะ
ครับ
ในใน skill แต่ละคนไม่เท่ากัน
ครับ
คนที่เล่น skill สูงสุด ถือว่าเป็นเทพก็คือ master แหละ master hang five master walk around master boomerang นี่คือนี่คือที่มาครับว่าที่พี่เรียกว่า master คือ surf ที่โหดร้ายที่สุดคือพี่แหละ surf ขาเดียวก็มีพี่เล่นคนแรกอะ
ครับ
เล่นอยู่เล่นอยู่หลายเดือนนะกว่าจะได้นะไม่ใช่ง่ายนะ rolling boomerang boomerang แบบ
อ๋อเป็นมุมแรงไหล
บูมเมอแรงแบบไม่ไม่มีถอดเบรกหน้าไปเลย
ครับ
คือสมัยก่อน rolling boomerang มีสองแบบ
ครับ
บางคนคือไหลไปแต่มาจับตอนเข้าไง
ครับ
ออกออกไม่จับ
ครับ
แล้วมาตอนเข้ามาจับเบรกเพื่อให้ล้อล้อหน้ามันหยุดแล้วตวัดเข้าบันได
ครับ
แต่พี่ก็เล่นไปถึงจุดที่ว่าเดี๋ยวพี่ถอดเบรกหน้าเล่นแล้วละกัน
ไหลไปเรื่อย
หลังจากนั้นมาพี่จะไม่ใส่เบรกหน้าเล่น flatland เลย
ๆอืม
เป็นการให้รู้เลยว่าเล่น hang five เล่นโลเล่นท่าอะไรก็ได้จะไม่มีเบรกหน้าต่อไปแล้ว
ครับ
แล้วเล่นในโชว์ด้วยนะไม่ได้เล่น พี่ไม่นักแข่งนะ
ครับ
เป็นแค่หัวหน้าทีมโชว์แล้วก็เล่นในโชว์โดยที่ไม่มีเบรกหน้าแต่เล่นฟรีสไตล์แบบไม่มีเบรกหน้า
โอ้ยผมจำได้พี่เจี๊ยบเคยเล่าให้ฟังว่าพี่เจี๊ยบเป็นกรรมการแต่ไม่ได้แข่งพี่เล่าเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยครับ
ใช่ ไม่เคยได้แข่ง มันมันเหมือนกับมันก็เจ็บในใจเหมือนกันนะรู้สึก
ครับ
เสียดายเสียดายในการทำไมเราเล่นมาขนาดนี้เล่นมาสิบปีกว่ายี่สิบปีเนี่ยมันถึงตอนนี้สี่สิบปีนั้นเนี่ย
ครับ
ก็ยังคิดอยู่ตลอดว่าทำไมเราไม่เคยได้แข่งเหมือนกัน แต่ก็อีกอย่างหนึ่งมันมีคำพูดคำหนึ่งอ่ะ
ครับ
ในทีมหัวหมากเลยอ่ะพูดว่าโอ้ถ้าพี่เจี๊ยบแข่งนี่ถ้วยมันก็หายไปใบนึงแล้วเลยพี่ก็เลยตัดสินใจว่างั้นไปเป็นกรรมการดีกว่าถ้าพี่ตัดสินมันจะ เหมือนคนที่เล่นเองเล่นที่แบบระดับอย่างเงี้ยแล้วเวลาเวลาเล่นใครเล่นแล้วจะรู้ว่าท่านี้เล่นยังไงท่ายากถ้าใครจะควรได้ที่หนึ่งที่สองอะไรก็ว่าไป
ครับ โอ้แสดงว่าตั้งแต่งานแข่งแรกของไทย
ใช่ของไทยไทยเลย
พี่เจี๊ยบก็ไม่ได้แข่ง
ไม่ได้แข่ง
แอบเสียใจนิดนึงใช่ไหมครับ
ใช่ แต่ตอนนั้น ชีวิตยังผูกพันคือการโชว์ไงอย่างน้อยก็เป็นหัวห้น้าทีมโชว์คือเป็นคนเปิดโชว์เวลาไปโชว์ตามถนนเนี่ยเป็นคนเปิดเองแล้วกัน
โอ ครับ ครับ
จะไปโชว์ไหนเดี๋ยวพี่เปิดเองแล้วก็มีคนมามุงดูกันมีคนมาขอถ่ายรูปกัน
โอ้พูดเรื่องโชว์
ใช่
ผมจะไม่วกเข้ามาเรื่องโฆษณาฮานามิก็ไม่ได้พี่
ใช่
ทุกคนพูดถึง
เดี๋ยวจะบอกให้
โฆษณาฮานามิ
ต้นกำเนิดของ โฆษณาฮานามิมันอยู่ที่ตรงนี้เนี่ย
ครับ
มีแมวมองจากแมกกาซีจากเนี่ยจากโฆษณาไง
ครับ
เขาจะทำเขาจะทำโฆษณาฮานามิเขาก็มาติดต่อที่หัวหมากเลย ก็เลยทุกคนก็จะไปถ่ายโฆษณากัน
พี่เจี๊ยบยังจำ ท่าที่ตัวเองเล่นในโฆษณาฮานามิได้ไหมครับพี่
หลายท่ามากจริงๆเล่นกันหลายทุกท่าแหละแต่ว่า
ที่เขาไปตัดใส่
ที่เขาไปตัดใส่
พี่จำค่าตัวได้ไหมครับ
โอ้โห
วันนั้นได้เท่าไหร่ครับ
ค่าตัวก็หลักพันนี่แหละ
โอ้ยหลักพันวันนั้นเยอะมากครับพี่
ใช่ ที่ว่ายุคนั้นเนี่ยยุคนั้นการออกทีวีตามรายการเป็นเรื่องปกตินะ มันมีรายการอ่าเวทีทองอยู่ทั้งทีมเลย
โอ้
ที่ไปทำช็อตโชว์เขาให้พี่อ่ะคิด คิดมุกว่าจะไปเล่นโชว์ยังไงงั้นเราแยกทีมเป็นสองทีมกัน
ครับ
เราเอามาเล่นเหมือนกับกลุ่มสองกลุ่มมา battle กันในในในรายการ
ครับ
ทำเป็นแบบนี้มีฉากพูดคุยนะมีฉากพูดคุยมีฉากปะทะคารมมีฉากเล่นท่า
อืม
เล่นท่า battle กัน
ครับ
คนนี้ออกท่านี้คนนี้ท่านี้ ในในสิบนาทีสิบห้านาทีนั้นพี่ตอนนั้นปัญญานิรันดร์กุลเป็นเป็นโฆษก แต่พี่จำได้แม่นเลยปัญญานิรันดร์กุล
อ๋อ ครับ
เขาแซวพี่โอ้โตขนาดนี้ยังเล่นจักรยานอยู่เหรอ <laughs> ก็แซวพี่
โอ้วันนั้นพี่อายุเท่าไหร่แล้ว
ตอนนั้นพี่น่าจะยี่สิบต้นๆนี่แหละ แล้วพี่พี่โตที่สุดอะแบบเหมือนเป็นหัวหน้าทีมเป็นอะไรเงี้ยบอกแล้วยังแซวพี่พี่ตัวสูงด้วยไง
ครับ
เหมือนกันผู้ใหญ่แต่ว่ายังเล่นโชว์แบบนี้ไงแล้วก็แซวพี่จำชาติจำจำได้แม่นแล้วบอกก็แซวพี่
ผมอยากให้พี่เจี๊ยบพูดถึงคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาเล่นฟรีสไตล์หรือ flatland พี่เจี๊ยบ บอกอะไรกับน้องๆครับ อยากบอกอะไรกับน้องๆครับ
จริงๆนะการ การเล่น flatland จริงๆการเล่นฟรีสไตล์ดีกว่ารวมๆเล่นฟรีสไตล์ของ บี เอ็ม เอ็กซ์ เนี่ย
ครับ
มันเป็นมันเป็นความสุข เมื่อเราเล่นมันจบ หรือยังไม่จบหรือระหว่างการซ้อมเนี่ย
ครับ
ความสุขมันเกิดตลอด ความสุขเกิดจากการอัปเดตตัวเองให้มันขยับขึ้นในวันหนึ่ง เราจะคิดเสมอว่า วันนี้เราจะต้องเล่นดีกว่าเมื่อวาน
มันคือการพัฒนา
อ่าวันนี้เราจะเล่นดีกว่าเมื่อวานทุกวันเราจะต้องเล่นดีขึ้นดีขึ้นตลอดเวลา คิดคิดก่อนเล่นเสมอ
อ๋ออีกเรื่องหนึ่งครับพี่เจี๊ยบตอนเนี้ยคนในเพจ 8oy Toys ที่เขามาดูกันครับมันจะเป็นคนยุคเก่าที่ดูกันเยอะ
อืมอืม
ผมก็บอกว่ากลับมาเล่นกันสิครับ สี่สิบกว่าแล้วแก่แล้วเล่นไม่ไหว
แล้วดูแล้วพี่หกสิบ
พี่เจี๊ยบ หกสิบ พี่เจี๊ยบบอกเขาหน่อยครับว่า มันเล่นได้
ทุกวันนี้หกสิบจริงจะบอกให้นะ ทุกวันนี้ในโลกใบนี้ไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหนชาติไหนก็แล้วแต่ ในสาย บี เอ็ม เอ็กซ์ Freestyle เนี่ยคนอายุที่เกินห้าสิบ แทบทุกคนนะ ควรกลับมาเล่นแล้วเพราะเขากลับมาเล่นกันหมดเนี่ย ถ้าใครไม่กลับมาถือว่าถือว่าเชยเหมือนกันนะ ในในฐานะฐานะปกติของพี่แหละถือว่าเชยมากระดับโลกเขากลับมาเล่นกันหมดแล้วไม่ว่าไม่ได้แค่คนไทยนะนี่คือระดับโลกเลย คือตราบใดที่เรายัง เราเล่นมันได้เราเล่นมาตั้งแต่เด็กแล้ววัยรุ่นแล้วเราก็ต้องเล่นมันได้อยู่ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นท่ายากท่าง่ายแค่ไหนถ้าคุณยังเล่นมันได้ก็ควรเล่นมัน
แล้วคำว่าอะไหล่ร่างกายไม่มีครับพี่
มันมันไม่เกี่ยวอะไรความแข็งแรงอยู่ที่ความแข็งแรงที่ที่พี่กลับมาเล่นทุกวันนี้กลับเล่นสิบกว่าปีนะ
ครับ
มันแข็งแรงขึ้นนะ
อ๋อเราเล่นเพื่อสุขภาพ
ใช่ก็ตอนแรกพี่บอกทุกๆคนว่ากลับมาเล่นเนี่ยเพื่อสุขภาพนะและท่าเนี่ยคือที่ยังหลงเหลืออยู่ก็แค่เนี่ยว่าใครยังหลงเหลือเหลือมากเหลือน้อย แต่สุขภาพสำคัญกว่าพอตอนหลังมาเริ่มแข็งแรงขึ้นคราวนี้กลายว่าเฮ้ยเรากลับมาเล่นท่ายากๆได้แล้วนี่หว่า นั่นแหละเป็น ที่ที่พี่บอกว่ามันแข็งแรงขึ้น เล่นเพื่อสุขภาพแล้วได้ความสุข และความสนุกด้วย
ต้องขอบคุณพี่เจี๊ยบมากๆครับที่เป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆทุกคนจนถึงทุกวันนี้ครับ
ขอบคุณครับ